สวัสดีครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับ ส่องไปโม้ไปกับไอซ์สไปซี่ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมเหรียญ ที่เข้มขลังเอกอุอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับของหลวงปู่ปงวัดธรรมเจดีย์ นี่จะเป็นเหรียญกลมนั่งงูนะครับ อันนี้จะ รวบรวม ออกเหรียญนี้หลวงปู่ จะไปช่วยสร้างเมรุวัดหัวเด่นครับ ที่จังหวัดชัยนาท คุณวิเศษของเหรียญนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับเนี่ย จะมีรอยจานครับนี่หลวงปู่จะลงเหล็กจานฮะนี่ สองตัวครับ เนี่ยลงเหล็กจานแผ่วๆ อันนี้คือว่าถ้าท่าน ตอนสมัยสมัยที่ ออกเหรียญใหม่ๆปุ๊บใครอยากได้ ให้หลวงปู่จานก็เอาไปให้ท่านจานครับแต่ท่าน ท่านไม่ได้จานทุกเหรียญนะฮะอันนี้จะเป็นแบบ แบบพิเศษ คือแบบ ใกล้ชิดหรือว่าไปหาหลวงปู่หลวงปู่ลงลงให้หน่อยลงให้สำทับให้อีกทีครับเนี่ยนี่จะมี มีรอยจานครับ ส่วนมากจะ ใช้ช้ำกันนะครับเวลาถ้ามีเหรียญไหนที่มีจานนะฮะเพราะว่าท่านสมัยก่อนเขาจะคล้องโดยโดยไม่ต้องเลี่ยมเลยครับนะ นี่ข้างหลังเลยเดี๋ยวเราดูข้างหลังครับท่านผู้ชม นี่ครับ วัดธรรมเจดีย์ครับรุ่นสร้าง เมรุ วัดหัวเด่นครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ เนี่ยรายได้ที่จำหน่ายเหรียญรุ่นนี้มาปุ๊บเนี่ยหลวงปู่ปรงท่านก็จะไป สร้างเมรุวัดหัวเด่น ที่ชำรุดครับนะ นี่ครับรุ่นนี้ เนี่ยส่วนมากจะได้มาก็ช้ำๆเจ้าของเดิมเขาก็ห้อยคล้อง ติดตัวกันเลยครับเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในพุทธคุณ ของหลวงปู่ปงอยู่แล้วครับนะ นี่ฮะ เนี่ยรุ่นนี้ก็มีจะขอบเหรียญก็จะหนานะครับเนี่ยขอบหนาเลย ขอบหนา เป็นเหรียญ หนาอีกรุ่นหนึ่ง นี่ครับลายมือหลวงปู่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยลายมือเลยนะครับเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชม ดูว่าดูว่าเลยนะครับเนี่ยลายมือหลวงปู่จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ลายมือเลยครับเนี่ยในเอกลักษณ์ของหลวงปู่เลยครับเนี่ยลายมืออย่างเงี้ยนะครับ ไปเจอไปเจอเจอที่ไหนครับ ตัดสินใจเช่าได้เลยนะครับ เหรียญนี้ยังไม่มีปลอมครับ ยังไม่มีเก๊ออกมานะครับ เช่าได้สบายใจพุทธคุณเกินล้านครับ ไอซ์สไปซี่รับประกัน เพราะผมก็ เลี่ยมคล้องไว้เหรียญหนึ่งครับเนี่ยรุ่นเนี้ยออกวัดหัวเด่นมีจานเหมือนกันครับ ครับวันนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะหาพระ องค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน วันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ